ไงยายคิม
ว้าย นี่ฉันตาฝาดไปหรือเปล่าเนี่ยกลับบ้านมาเป็นด้วยเหรอคะคุณชุ่ม
เรียกชื่อให้เกียรติฉันด้วยค่ะที่เชียงรายเขาเรียกฉันคุณนายชามวี
อืมฉันไม่เรียกแกว่าอีชุ่มก็ดีแค่ไหนแล้ว
โอ้
น้องคิมสบายดีนะครับ
สบายดีค่ะพี่เน่ ว้ายจ้าขอก่อน หลานแทนพี่เขยก่อนละกัน
ได้จ้า
คิดถึงจังเลยลูกเป็นไงบ้าง คุณแม่เขาซื้อขนมให้แกบ้างไหมเนี่ยฮะส่งเงินไปเนี่ย
สบายดีแน่นอนค่ะอาหาร holistic เนี่ยกินดีอยู่ดีกว่าคนอีกเนาะ
ดีแล้วดีแล้ว
น้อง
ว้าย น่ารักจังเลยค่ะ
น้องมีน
สบายดีนะครับพี่ชุ่มคนสวย ตั้งแต่แต่งงานย้ายไปอยู่เชียงรายก็ไม่ค่อยได้เจอกันเลย
สบายดีจ้าน้องมีนเนี่ยน้องข้างบ้านเนี่ยยังทักดีกว่าน้องแท้ๆฉันอีก
เอามึงอ่ะไอ้คิมกลับบ้านไปด้วยเหรอ
โอ้ ก็แม่บอกว่าถ้ากูไม่กลับมาเขาจะทำพินัยกรรมยกบ้าน ให้น้องหมา กูเลยต้องกลับมา
น้องน่ารักมากเลยอะครับ ชื่ออะไรอะ
น้องชื่อซีนิวครับ
โอ้ น่ารักมากเลย ซีนิวเดี๋ยววันหลังพี่พาคุณนิรันดร์มาเล่นด้วยนะ
อุ๊ยว่าแต่ พี่เนกับพี่ชุ่ม น้องตุลกับไอเบื่อ เหมือนกันเหมือนยังกับ คู่รักเลี้ยงหมา
ไอ้คิม
อายทำไมกูเห็นนะเมื่อกี้ อึคุณนิรันดร์หวานไปเลย